สำบายดีพี่น้องไปแล้วพญยุดไล่ฝนไปแล้ว <laughs> เฮ้ย
เอามือเสร็จแล้ว
เอ้ย
ติดมีคู่เลยนี่
ต้องเบิ่งเสร็จแล้วกับพ่อหมอประจำวงสาวหน่อย
เห็นปะ มองกล้องเขานี่ครบกระท่อน
ไปแล้ว
รอบนี้ตกหมดนะครับ เนี่ย อันนี้ตกหมดนะ นี่ไม่ตกครับที่กกกระท้อนไม่ตกครับ Fc แฟนคลับมาได้เลยครับ นี่บ่ตกครับนี่
เอาให้มันอยู่เด้อพ่อหมอใหญ่
อยู่อยู่แล้ว
ใหญ่อยากไอพี่น้อง FC เด้อ
ปัดโชลูกศิษย์หลวงปู่ครับเว้ย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เบยไปแล้ว เบยไปแล้ว มันเบยไปน้ำพุน้ำผาไปแล้วพี่น้องไปแล้วแจ้งจ้างปางแล้ว มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมือแรงมือแรงเบยไปแล้ว เบยไปแล้ว แจ้งจ้างปางแล้วพี่น้องบ่มีฝนแล้วไปอาดลาดแล้วผลิตตุนลูกหลานทำมาหากินเนาะพี่น้อง มาตะไก่เด้ ให้ยังกินละตำถั่วตำถั่วนั่นละมันแซ่บยับเราทำงานแล้ว แจ้งจากต่างแล้วมันไปแล้ว แม่มาแต่ไสแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
บอกเพิ่นแน่มาจากเขาคอ
เออ ปาดมาตะเขาคอไก่บ่แม่จักโล
โอ้ยจักโลบุเจ้าว่าจักโลบุมานั่งเว้าเนี่ยผู้เว้าเป็นน่ะ ไปบ่นั่นดอก
เออเว้าเลียนเว้านี่ไปรถแม่
ก็เว้าบ่เป็นดอกบ่เคยเว้า
เว้าเลียนเว้าหยัง
เออ
อายุบ้านใดลูกหลานถามซื่อๆดอก
แม่น
มาตะไก่บ่
ไก่
อุ๋งอิงเพิ่นได้เสียมาบ่ก่อ
ได้มาจ้าแม่หยังลูก
เพิ่นเพิ่นขายเนาะ
แม่หยังบักอ้าย จ้า
โตจักบาทละจ้ะ
สามสี่ร้อยนี่ล่ะ
โอ้โหแพงจัง แพงจัง
ถามแล้วว่าบ่แมนบอสโจมาเมื่อเลย
แต่มื้อคืนเลามาเด้อแม่ มันบ่แน่นอนเลา
บ่ค่อยมาหรือ
ปกติเราบ่ค่อยมาติ
ปกติเลาคันยากธุระเลาก็บ่ได้มาเลาเดี๋ยวนี้เลากำลังอั่นแล่นหนังเลาเนาะ
อุ๋งอิงมาบ่อุ๋งอิงนะ
เกดเนาะ มา
เอาต้องมาเนาะมาเขามาเบิ่งกันนะลุงยิงมา
มาจ้ะ
โอ้ย
เนี่ย
แต่มื้อคืนเลามาอยู่บ่
คันลุงอิงบ่มากกัน
ลุงยิงบ่มาก็จบแค่แล้วเว้ย
แต่มื้อนี้บ่มั่นใจ
โอ้อิงบ่มาก็บ่หวังอิงบ่มา
เพราะว่า บอสนั่นอุ๋งอิ๋งเลามาสู่งานล่ะ
เออลุงยิงบ่มาบ่ได้ เขามาเบิ่งก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้าแต่ว่าบอสโจเลายากงาน
เออบอสโจ
บ่แน่นอนแม่คันมาก็เห็นเนาะคัน
แมน
ก็เว้าจั่งซี้ล่ะเนาะแม่เพราะว่าเลายากงานเลาหลาย
เพิ่นลำเลืองทอดแจ้งมันบอก
จ้า ผู้จัดวันนี้สอดแจ้ง
เออ
แต่ท่านผู้ชมจะสอดแจ้งหรือเปล่า
ท่านผู้ชมสอดแจ้งแม่
ท่านผู้ชมก็นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาฟัง
เออ
จ้า อยากนอนก็นอนแม่
สอดแจ้ง
นอนตื่นแล้วก็ขึ้นมาเบิ่ง
ถ้าจะแจ้งบ่แจ้งเขากลับบ่ได้หรอกเอารถมูมากันนะ
ลุกขึ้นมาเบิ่ง
เอารถโง่มา
เออเอารถมูมา
เจ้าอยู่บ้านไหนอะ
นี่ทางขึ้นทะบกว่ะ
หมอลำสัวสิได้มาได้แม่โดนๆ
แมน
นึกว่ามันตุกข่อยไกลแล้วเจ้ายังขัด
แต่ว่าสิได้เบิ่ง
จ้า
ไกลก็ตุกข่อยบ่นึก
โตไก่ครัว
ติ
โตไก่ครัวใหญ่อยู่ทางขึ้นทับเบิกไปนี่
เออไปทางคู่ทับเบิก
เออโตไปพูนเขาคอ
แม่ได้เบิ่งสาวน้อยจักเที่ยไปแม่
บ่
บ่
อยู่ทางบ้านบ่เคย
ได้เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
เบิ่งแต่
อ๋อได้เบิ่งแต่ใน
บ่ทันได้เบิ่งตัวจริงจัก
โทรศัพท์
โทรศัพท์
เที่ย
อ๋อ
เลยว่ายกเบิ่งตัวจริงกันนะ
เอามื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะเบิ่งสอดแจ้งเด้อจังเมียเด้อ
แล้วอันสาวน้อยนี่เป็นนางเอกหมอลำหรือว่ามาดารารับเชิญมาเชิญมาซื่อๆ
มาหมดวงเลยล่ะแม่จ้า
วงของเพิ่น
แม่น
ลำเรื่องพร้อมบ่
หยังก็แม่
อันโตสาวน้อยเนี่ยลำเรื่องนำตีหรือว่าบ่ลำ
แม่นแม่นแม่ มาเต็มวงเลย สาวน้อยวันนี้มาเต็มวงเลย
อันนี้วงวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นบ่แม่นรับเชิญบ่แม่นหยังแม่ อันนี้เป็นวงของสาวน้อยเลยจ้ะมาเต็มวง
ย้อนอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อมาเนี่ยบ่เห็นจักเที่ย
นั่นล่ะมาเบิ่งสอดแจ้งเด้อ
เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์บ่เห็นตัวจริงจักเที่ย
นั่งนั่งออกลำสองฉากพุ่นเด้แม่แต่กี้นั่งสอดแจ้งเดี๋ยวนี้นั่งอั่นกะย้านนั่นสุขภาพเลานี่เนาะเทิงอากาศมันเปลี่ยนแปลงเสพเสียง
อายุจักปีแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะ
อุ๋งอิ๋งก็สิบ่แม่นยี่สิบปีใหม่นี่บ่
โอ้เก้าสิบเก้ายี่สิบนี่แหละออกออกเล็กอายุดีจังขอ
หยังก็แม่
อันเล็กอายุอุ้งอิงกับรถนะออกมีจังออกเล็กนะออกห่วยนะ
โอ้
รอให้ตาอุ้งอิงเว้า เออ
อีแม่ก็ซื้อตัว
ทะเบียนรถกับเลขอายุ
จ้า
แล้วก็คอยมอยฟังในโทรศัพท์นะว่าอุ๋งอิงนี่ว่ามันอยากขึ้นมา
มื้อนี้มานี่ มื้อนี้มานี่คุ้มนะครับ คุ้มที่สุดเลย
คุ้มแล้วมา
แล้วบอกคุ้ม
มามาตะเวนนะมาคุ้มจังนะ
ได้เบิ่งหลายกว่าหมู่เนาะได้เบิ่งแต่กลาง
ได้เบิ่งนะ
แม่น เดี๋ยวคุ้มก้อนหมูยังวะ
เวทีกะกลางไปทั้งแล้ว
เอาใกล้ๆเลยเด้อแม่เด้อหมองนั่งก็ได้ เอาใกล้ๆให้เห็นชัดๆเลยเพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นจักเที่ยมื้อนี้ล่ะ
มักมาฟังเพิ่นเตย
จ้า
แมน
เพิ่นเตยมวนหมอลำแล้วเพิ่นเตยแล้วมันก็เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นล่ำดีจังของอุ้งอิงนะ
จ้า
เบิ่งในโทรศัพท์นะล่ำดีจัง
เสียงม่วน
แม่นอ่ะ
สดๆนี่ยังม่วน
หนึ่ง
สดๆนี่ม่วนก็ในโทรศัพท์อีก
แต่เพราะว่าค่าบัตรร้อยห้าสิบก็บ่จะได้ดอกวะ
อืม
จ้า
อยู่ฮอดแจ้งเนาะฮอดเช้าเนาะ
แจ้งแล้วพ่อใหญ่
โอ้
รุ่นนี้เราต้องแจ้งว่าแจ้งก็มา
บ่แจ้งบ่ได้เด้แม่ซัวหมอลำสิได้มาเนาะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาน้ำขาวมานำดิน้ำขาวเลยดิ
น้ำใสเลยแหละ มันบ่สว่าง
น้อมใจ
มันบ่สว่าง
พอสว่างดิ
น้ำใสใจจริง
น้ำขาวน้ำใสเลยแหละ
ปฏิโทเอาน้ำใสมาเลยดิไปเบิ่งไปเบิ่งดิ
โอ้ยแล้วบาทนี่ว่าตาอันว่าตาบาทนี่ขึ้นกับมือยกขึ้นแล้วนะ
เอามันต้องระโบงเป็นอย่างอ่ะ
ว่าตาบาทนี่ก็ยกมือขึ้นพร้อมนั่นแหล้ว
มาจากบ้านไหนล่ะ
มาเตลูกเก้านี่น่ะบ้านเนินบ้านเท้า
มาลงเราบ้านเนินบ้านเท้า
ทับเบิกค่ะ
อ้อมไก่เท่าไหร่สิบกิโล
ประมาณสิบกวน โอ้แม่นมาบ้านก็มาท่านเก็บโลประมาณนี้
ม่วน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 แม่มื้อแลงม่วนม่วนเด้อ
ค่ะ
เบิ่งสอดแจ้งเด้ออย่าหนีป๋าหมอลำเด้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง.